สบายคนสบายตอนสารมุนิกาก็อยู่ที่นครหลวงมงนันทตะเก่าเด้อซึ่งมุนิกาก็คือจะมาหาเหลือเกลือกับบวานเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเขาฤดูหนาวเลยอยู่บวานจอากาศหนาวแห้งแล้วอยู่บานทุกคนต่อากาศ็นจังไดนแน่อามุนิกาก็คือจะมาเบิ่งเครืออยู่ในหารท็อปเซลยลตอเก่าเพราะว่าเป็นอาหารประจำเลยก็หลายหลายคนถามจาว่อยเป็นอย่างกับอันเจ้าของหารท็อปเซลยลหรือเป็นอย่างกับอาหารท็อปเซลมาแต่ละครั้งทัวร์มาแวะแต่อาหารเพิ่น เอาไปเห็นไปใส่ก็คือเขาจะก่อนจอเคยมาเรียกนี่ยแล้วก็จะกลับเจ้าของหานพ่นน้ำแล้วกันส่างที่สองก็คือหานพ่นอยากเชีอวแบบราคาถูกแพงทุกครั้งที่จะมานะครหลวงจ,จะต้องมาแวะเผื่อหาซื้อเครื่องใส่ทุกคนคือท,ทุกคนเห็นเลยนะย อย่งที่ใจแสนจะเป็นเครื่องมือสองเนือเพราะว่าหานะขจ้าวที่ขายในเครื่องมือสองแล้วกันมือหนึ่งมือสองเป็นเกรดเอนำเข้ามาจากต่างประเทศยังเซนในเครื่องแบบนี้นะทุกคนขจ้า,จาว่าเครื่องมือสองแต่สําหรับใจแล้วใจะคิดว่าเออมันเป็นมือหนึ่งของเราเสมอเพราะว่าเครื่องมันราคาถึกยังแรกคืออย่างราคามันถึกอย่างที่สองคือยาง,งที่สองคุณภาพมันดีในทุกคนยังแบบนี้ตัวหนึ่งสองหมื่นห้าพันกิีบก็คือประมาณอยู่ที่สี่สิบกว่าบาทนี่บอกประมาณสี่สิบกว่าบาทห้าสิบบาทนี่แหละ ตัวหนึ่งนะประมาณตัวสี่สิบ้าสิบาทแต่ถ้าเป็นเงินบาทสองหมืนห้าพันกีบนี่เรียกได้ตามใจเยลยราคามันกระถืองามหหแล้วกระซงนี่กระเจ้ากระเขาหน,น้าหนาวเขาก็ขายอันเด็กกันหนาวโอ้ยเพืใดห่วย <laughs> อันนี้แทุกคนที่หลายคนถามว่าเามาให้ยังก็คืออันฮูฮูจักกับขาอันคนในหานบอกก็คืออันนี้เพื่อให้เตียงนํำการแล้วเรายังให้เตียงตลอดจอยมาทุกทางต่อมาแวะคือหาซื้อเครื่องแล้วก็มาหาหมูมาหาครูมา หายอยากได้อีอย่างก็สามารถเข้ามาเบิ่งในหาดนี่ได้เลยช่วงนี้มีโปรอีอย่างเนี่ยปะมีโปรตัวเสื้อสเวตเตอร์ตัวหนึ่งเสื้อหาพันกิลด์เนี่ยเป็นงานเสเวตเตอร์จากปกติของขายตัวหนึ่งแมนตี้เสื้ห่าพันกิลด์นะนั่นแหผู้ใดที่อยากได้เมีนมาสกันอยู่สาขาคั้งห่นเด้ออยู่นะอันผู้ใดมาอะไรมัยนมาอยากได้เสื้อสเวตเตอร์ตัวหนึ่งเสื้อห่าจากเมีนมาหน้าห้างทั้งห่นเด้อนั่นเพราะเนาะผู้ใดที่อยากได้เนาะเนี่ยมีหลากหลายรายการเลยเจ้าผู้เรทีเว็มาขายผู้ใดที่ว่าอยากได้งานเสื้องงๆปาานนบบวมมใใหหญ่เเก็ี้คลยดู ไดยวตัวี้นาหาันกิบจะน้อเสะหาันกิบอไรเันสาหันกิบหมดเลนวเสือสเกเตอร์อืม้นไปเนี่ยทุกคนช่วงนี้ก็จะมีเสื้อกันหนาวนะเสือกันงั้นเหกันบ้านใบย้อมเหรอบย้อมเตเลียกเตเลียกแต็งเลียงเรี้ยงบาเหม่อแตงเม่อเรี้ยงติ๊กเต็แตบแตมเมื่อท่งจี อโปนอโป้ตสหพันิบนปกติเมริเตตัวหนึ่งจ็หาันกิปสกกตตัวและาวหาพันกิบแล้วก็เตะเอนกันโอเคตแ่อันนี้คือเสียกันหนาวทุกคนช่วงนี้ทางหานทอบเซลผึ่งก็นทมีส่วงกันเอเสียกันหนาวเพราะว่าเข้ารู้หนาวแล้วเสียกันหนาวอยู่ที่หานทอบเซลมันราคาถูกแพงทุกคนคือแบบว่าคือว่าแล้วมันหวานเครื่องมือหนึ่งเดี๋ยวมันจะบอกว่าเป็นมือสองแต่ว่ามือสองเกรเอมันราคามันเอา ราคามันก็ได้แพงแล้วกะเสื้อง,งามแบบนี้แหละนี่ทุกครั้งมานคะรหลวงต้องมาแวะทุกครั้งเพราะว่าเสื้อง,งามแพงในอาหานนี้เลยคืออหานท็อปเซลผู cell, ้ใดที่ไปได้มาแถวนคะรหลวงหมนกัน,นถ้าอยากได้เครื่องราคาถูกเจอคอแนะนําเลยคืออยู่ในหารท็อปเซลเพราะว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าหรือว่าเกือบอย่างแบบมีหมดอะไรในทั้งคุณฟังคุณกำลันคือการเดือาหารท็อปเซลขาเจ้าอัน,น ขายเกือบเต็มเป็นมือถงฝังพื้นและวั้งนี้ก็คือจะขายเสื้อผ้าขายกระเป๋านี่นั่นหลายหลายอย่างแล้วเจ้ากาลังสั่งอาหารเพิ่มทุกคนกําลังเปิดสาขาใหญ่สาขาหนึ่งคือเฮดสองแันขึ้นไปต่อไปจะเป็นเออแถวนี้จะเป็นอาหารพ็อเซียวหมดเลยเพราะว่าข้าเจ้าเฮดโคนใหญ่นะผู้ใได้ไปได้มากก็คือสามารถเข้ามาแวะนี่ราคาเริ่มต้นทุกคนขายเครื่องมือหนึ่ง าขายเครื่องมือสองราคาเริ่มต้นสิบขันกีบขึ้นไปหนึ่งมืนกีบขึ้นไปกับประมาณสิบเจ็ดสิบแปดบาทขึ้นไปราคาเริ่มต้นแต่ว่าเครื่องกระเปมามีแต่แนวดีๆยากดู <c oughs> <c oughs> นะทุกคนเครื่องผลิตชิมิลากลา<ม>าหลายแบบว่าจะเป็นกระเป๋าว่าจะเป็นแบบทรงเสือมีหมดเลย มีครบจบที่ยนทบซเซลเนี่ยผู้ใดไปได้มากก็ย่าลืมมาแวะเด้อแข่งราคาถือแพงเลยคือจังหวะแหละเอามาทุกขังต้องซื้อทุกขังเพราะว่าราคามันถือแล้วพบกันในคลิปหน้าล้๊ไปบาย